อานันตริกสมาธิญาณนิเทศ 211 ปัญญาในการตัดอาสวะขาด เพราะความบริสุทธิ์แห่งจิตที่ไม่ฟุ้งซ่าน เป็นอานันตริกสมาธิญาณอย่างไร เอกคตาจิตอันไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจแห่งเนกขัมมะ เป็นสมาธิ ญาณย่อมเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งสมาธินั้น อาสวะทั้งหลายย่อมสิ้นไปด้วยญาณนั้น สมถะมีก่อน ญาณมีที่หลัง ด้วยประการดังนี้ ความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายย่อมมีได้ด้วยญาณนั้น เพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการตัดอาสวะขาด เพราะความบริสุทธิ์แห่งจิตที่ไม่ฟุ้งซ่าน เป็นอานันตริกสมาธิญาณ 212 คำว่าอาสวะ อาสวะเหล่านั้นเป็นไฉน อาสวะเหล่านั้นคือ กามาสวะ ภวาสวะ ทิฏฐาสวะ อวิชชาสวะ อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไปณที่ไหน ทิฏฐาสวะทั้งสิ้น กามาสวะอันเป็นเหตุให้ไปสู่อบาย ภวาสวะอันเป็นเหตุให้ไปสู่อบาย อวิชชาสวะอันเป็นเหตุให้ไปสู่อบาย ย่อมสิ้นไปด้วยโสดาปัตติมรรค อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไปในขณะแห่งโสดาปัตติมรรคนี้ กามาสวะส่วนหยาบ ภวาสวะ และอวิชชาสวะ อันตั้งอยู่ร่วมกันกับกามาสวะนั้น ย่อมสิ้นไปด้วยสกทาคามิมรรค อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไปในขณะแห่งสกทาคามิมรรคนี้ ภวาสวะทั้งสิ้น อวิชชาสวะทั้งสิ้น ย่อมสิ้นไปด้วยอรหัตตมรรค อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไปในขณะแห่งอรหัตตมรรคนี้ 213 เอกัคคตาจิต อันไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจแห่งความไม่พยาบาท ละถึง ด้วยอำนาจแห่งอาโลกสัญญา ด้วยอำนาจแห่งความไม่ฟุ้งซ่าน ด้วยอำนาจแห่งการกำหนดธรรม ด้วยอำนาจแห่งญาณ ด้วยอำนาจแห่งความปราโมทย์ ด้วยอำนาจแห่งปฐมฌาน ด้วยอำนาจแห่งทุติยฌาน ด้วยอำนาจแห่งตติยฌาน ด้วยอำนาจแห่งจตุตถฌาน ด้วยอำนาจแห่งอากาสานัญจายตนะสมาบัติ ด้วยอำนาจแห่งวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ด้วยอำนาจแห่งอากินจัญญายตนะสมาบัติ ด้วยอำนาจแห่งเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ด้วยอำนาจแห่งปฐวีกสิณ ด้วยอำนาจแห่งอาโปกสิณ ด้วยอำนาจแห่งเตโชกสิณ ด้วยอำนาจแห่งวาโยกสิณ ด้วยอำนาจแห่งนีลกสิณ ด้วยอำนาจแห่งปีตกสิณ ด้วยอำนาจแห่งโลหิตกสิณ ด้วยอำนาจแห่งโอทาตกสิณ ด้วยอำนาจแห่งอากาสกสิณ ด้วยอำนาจแห่งวิญญาณกสิณ ด้วยอำนาจแห่งพุทธานุสติ ด้วยอำนาจแห่งธรรมานุสติ ด้วยอำนาจแห่งสังฆานุสติ ด้วยอำนาจแห่งศีลานุสติ ด้วยอำนาจแห่งจาคานุสติ ด้วยอำนาจแห่งเทวตานุสติ ด้วยอำนาจแห่งอานาปานสติ ด้วยอำนาจแห่งมรณสติ ด้วยอำนาจแห่งกายคตาสติ ด้วยอำนาจแห่งอุปัสมานุสติ ด้วยอำนาจแห่งอุทุมาตกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่งวินีลกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่งวิปุพพกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่งวิชิตกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่งวิขายิตกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่งวิขิตกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่งหัตตวิขิตกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่งโลหิตกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่งปุลุวกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่งอัตถิกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่งการหายใจเข้ายาว ด้วยอำนาจแห่งการหายใจออกยาว ด้วยอำนาจแห่งการหายใจเข้าสั้น ด้วยอำนาจแห่งการหายใจออกสั้น ด้วยอำนาจแห่งความเป็นผู้รู้แจ้งกองลมทั้งปวงหายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งความเป็นผู้รู้แจ้งกองลมทั้งปวงหายใจออก ด้วยอำนาจแห่งความระงับกายสังขารหายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งความระงับกายสังขารหายใจออก ด้วยอำนาจแห่งความรู้แจ้งปิติหายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งความรู้แจ้งปิติหายใจออก ด้วยอำนาจแห่งความรู้แจ้งสุขหายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งความรู้แจ้งสุขหายใจออก ด้วยอำนาจแห่งความรู้แจ้งจิตตสังขารหายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งความรู้แจ้งจิตตสังขารหายใจออก ด้วยอำนาจแห่งความระงับจิตตสังขารหายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งความระงับจิตตสังขารหายใจออก ด้วยอำนาจแห่งความรู้แจ้งจิตหายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งความรู้แจ้งจิตหายใจออก ด้วยอำนาจแห่งความทำจิตให้บันเทิงหายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งความทำจิตให้บันเทิงหายใจออก ด้วยอำนาจแห่งความตั้งจิตไว้หายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งความตั้งจิตไว้หายใจออก ด้วยอำนาจแห่งความเปลื้องจิตหายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งความเปลื้องจิตหายใจออก ด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงหายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงหายใจออก ด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาเห็นความคลายกำหนัดหายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาเห็นความคลายกำหนัดหายใจออก ด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาเห็นความดับหายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาเห็นความดับหายใจออก ด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาเห็นความสละคืนหายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาเห็นความสละคืนหายใจออก เป็นสมาธิแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ญาณย่อมเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งสมาธินั้น อาสวะทั้งหลายย่อมสิ้นไปด้วยญาณนั้น สมถะมีก่อน ญาณมีภายหลังด้วยประการดังนี้ ความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายย่อมมีได้ด้วยญาณนั้น เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการตัดอาสวะขาด เพราะความบริสุทธิ์แห่งจิตที่ไม่ฟุ้งซ่าน เป็นอนันตริกสมาธิญาณ 214 คำว่าอาสวะ อาสวะเหล่านั้นเป็นไฉน อาสวะเหล่านั้นคือ กามาสวะ ภวาสวะ ทิฏฐาสวะ อวิชชาสวะ อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไปณที่ไหน ทิฏฐาสวะทั้งสิ้น กามาสวะอันเป็นเหตุให้ไปสู่อบาย ภวาสวะอันเป็นเหตุให้ไปสู่อบาย อวิชชาสวะอันเป็นเหตุให้ไปสู่อบาย ย่อมสิ้นไปด้วยโสดาปัตติมรรค อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไปในขณะแห่งโสดาปัตติมรรคนี้ กามาสวะส่วนหยาบ ภวาสวะและอวิชชาสวะอันตั้งอยู่ร่วมกันกับกามาสวะนั้น ย่อมสิ้นไปด้วยสกทาคามิมรรค อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไป ในขณะแห่งสกทาคามิมรรคนี้ กามาสวะทั้งสิ้น ภวาสวะและอวิชชาสวะ อันตั้งอยู่ร่วมกันกับกามาสวะนั้น ย่อมสิ้นไปด้วยอนาคามิมรรค อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไปในขณะแห่งอนาคามิมรรคนี้ ภวาสวะทั้งสิ้น อวิชชาสวะทั้งสิ้น ย่อมสิ้นไปด้วยอรหัตมรรค อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไปในขณะแห่งอรหัตมรรคนี้ ชื่อว่าญาณ เพราะอรรถว่ารู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญา เพราะอรรถว่ารู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการตัดอาสวะขาด เพราะความบริสุทธิ์แห่งจิตที่ไม่ฟุ้งซ่าน เป็นอนันตริกสมาธิญาณ